กัคโปเปิดซิงเม็ดแรก ลิเวอร์พูลขยี้เอเวอร์ตัน สองต่อศูนย์ แซงเชลซีขึ้นที่ เก้า ในศึกพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตัน สองต่อศูนย์ โดยพวกเขาได้ประตูจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์และโคดี้กัคโป ทำให้เก็บ สาม แต้มแรกในรอบ สาม เกม ของศึกพรีเมียร์ลีก โดยเมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม คู่โทนประจำคืนที่ผ่านมาเป็นการเจอกันระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเยอร์เกนคล็อปนำทีมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันที่มีชอนไดค์นายใหญ่ชาวอังกฤษกุมบังเหียนเปิดฉากเริ่มเกมมาจนถึงนาทีที่ สามสิบหก เจ้าบ้านอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากการทำประตูของโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมชาติอียิปต์ซึ่งถือว่าเป็นประตูคลายความกดดันให้กับทีมงานและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เข้าสู่ครึ่งหลังในนาทีที่ สี่สิบเก้า เจ้าถิ่นอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลมาได้ประตูขึ้นนำห่างเป็น สองต่อศูนย์ จากการทำประตูของโคดี้กัคโปตัวรุกชาวเนเธอร์แลนด์ซึ่งถือเป็นประตูแรกของเจ้าตัวนับตั้งแต่ย้ายมาจาก พี เอส วี เอนโฮเฟน มาสู่ชายคาแอนฟิลด์ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มทำให้หมดเวลาการแข่งขันหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันทีมคู่แข่งร่วมเมืองไปได้ สองต่อศูนย์ เก็บสะสมคะแนนสำคัญมีเพิ่มเป็น สามสิบสอง คะแนนจากการลงสนาม ยี่สิบเอ็ด นัดและเป็นการคว้าชัยชนะรอบ สาม เกมในลีกและ สี่ เกมรวมทุกรายการแซงหน้าสิงโตน้ำเงินครามเชลซีขึ้นมาอยู่อันดับ เก้า ของตารางคะแนนส่วนทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันอยู่ที่อันดับ สิบแปด มี สิบแปด คะแนนเท่าเดิมจาก ยี่สิบสอง นัดต้องดิ้นรนหนีตกชั้นต่อไป